นี่ครับพระศิวลีหลวงพ่อกวย เนื้อว่านยาครับ อ่าหายากนะครับพร้อมเลี่ยมตลับงอ เป็นตลับโบราณด้วย นี่พร้อมขึ้นคอเลย สภาพสวยเลยนะครับตรงนี้ อ่าพระไปเปื่อยผมแบ่งอยู่สองพันห้าครับ นี่ สวยนะครับ เราเป็นเนื้อว่านด้วยอันนี้ว่านยาหายากนะครับ อ่ามีหนังสือเล่มเก่า อ่ะอันนี้ครับนี่ หน้าเนื้อชัดนะทับแบ่งบูชาไวๆแล้วกัน องค์นี้แค่พาไปเปื่อยแบ่งสองพันห้าครับ อันนี้พร้อมกรอบงอเปอร์เซ็นต์ดี เป็นสั่งทำนะแบบนี้แกะลายอย่างดีเลยนะพี่ๆถ้าไปทำใหม่ต้องมีสองพันขึ้นนะครับ อ่ะเข้มขลังทันยุคพ่อกวยทำเองเสกเองนะครับ เอา สองพันเก้าพอ สองพันเก้านี่ได้กรอบนะ โคตรเบาพี่ๆใครชอบรีบทักเลยนะเนื้อว่านยาพาราเบาๆแบบนี้นะครับเอาสองพันเก้าใครชอบรีบทักเลยใต้คอมเมนต์ครับผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้ว และใครรับชมอย่าลืมกดติดตามครับคอมเมนต์ให้ด้วยแชร์ให้ยิ่งดีครับใครทำให้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ